สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์วันที่ 19 กันยายน 2025 เป็นวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ 24 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็นำเอาบทเทศโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชเช่นเมื่อวานเหมือนกันจะเป็นว่าต่อเนื่องกันก็ได้ในหัวข้อก็บอกว่า ข้าพเจ้าเป็นพระสังฆราชเพื่อพวกท่านและเป็นคริสตชนเช่นเดียวกับท่านท่านเขียนไว้อย่างนี้ก็บอกว่าในวันที่ข้าพเจ้ารับแต่งตั้งเป็นพระสังฆราชข้าพเจ้าต้องรับแบกภาระ ที่ไม่ใช่งานสบายซึ่งจะต้องให้การแก่พระเจ้าด้วย สำหรับข้าพเจ้าเกียรติยศที่ได้รับเป็นสาเหตุแห่งความไม่สบายใจอยู่เสมอแท้จริงมันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกกลัวที่จะคิดว่าข้าพเจ้าอาจพึงพอใจในเกียรติยศที่ติดอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ข้าพเจ้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอันตรายมากกว่าที่ข้าพเจ้าพึงพอใจในความรอดของพวกท่านซึ่งควรจะเป็นผลงานในหน้าที่นั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าการอยู่เหนือพวกท่านทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกตกใจกลัวขณะที่การอยู่กับพวกท่านทำให้ข้าพเจ้าได้รับความบรรเทาในประการแรกมีอันตรายและในประการที่สองก็มีความรอดเพื่อเป็นคนซื่อสัตย์อยู่กับพวกท่านข้าพเจ้ารู้สึกว่าภาระหน้าที่นำข้าพเจ้าไปสู่ความยุ่งเหยิงมากราวกับว่าตัวเองนั้นถูกคลื่นลมในมหาสมุทรกว้างใหญ่ซัดไปมาเมื่อข้าพเจ้าหวนรำลึกถึงพระโลหิตของพระองค์พระผู้ไถ่ของข้าพเจ้าความคิดนี้นำสันติสุขมาให้ข้าพเจ้าเหมือนดังว่าข้าพเจ้ากำลังเข้าสู่ท่าเรือที่ปลอดภัยและข้าพเจ้าก็ได้รับความบรรเทาขณะที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ยากลำบากในตำแหน่งเฉพาะของข้าพเจ้าเองโดยอาศัยพระพรต่างๆซึ่งเราทุกคนนั้นมีร่วมกันฉะนั้นในการพบความชื่นชมยินดีในความรอดซึ่งข้าพเจ้ามีร่วมกับท่าน และไม่ใช่ในตำแหน่งของข้าพเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้าอยู่เหนือพวกท่านข้าพเจ้าจะเป็นผู้รับใช้ของพวกท่านอย่างแท้จริงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นไม่เพียงแต่กระทำตามพระบัญชาของพระคริสต์เจ้าข้าพเจ้าทำพระบัญชาของพระคริสต์เจ้าให้สำเร็จเท่านั้นแต่แสดงความกตัญญูรู้คุณต่อพระองค์ ที่โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพวกท่านเพราะผู้ไถ่ทรงเรียกร้องความรักของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ไม่ลืมว่าพระองค์ทรงถามเปโตรและตรัสว่าเปโตรเธอรักเราไหมจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเราพระองค์ได้ตรัสถามอีกครั้งหนึ่งและครั้งที่สามพระองค์ทรงถามถึงความรักของท่าน ครั้นแล้วพระองค์ทรงมอบงานให้ท่านทำและเมื่อคนอื่นรักมากการงานของเขาก็ง่ายขึ้นถึงแม้ว่าการเลี้ยงดูฝูงแกะอาจจะเป็นค่าตอบแทนพระองค์สำหรับข้าพเจ้าสำหรับการไถ่ข้าพเจ้าแต่ค่าตอบแทนพระองค์สำหรับการแต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นชุมพบาลของพระองค์คืออะไรเล่าเพื่อจะเป็นชุมพบาลที่ดีข้าพเจ้าพึงอาศัยพระสถานของพระองค์อย่างเต็มที่เพราะหากปราศจากความช่วยเหลือของพระองค์ข้าพเจ้าก็คงเป็นชุมพบาลที่เลวเพราะมีความบาปผิดมากมายในตัวข้าพเจ้าดังนั้นจงอธิษฐานภาวนาเพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นชุมพบาลจะได้ไม่เป็นชุมพบาลที่เลวแต่เป็นชุมพบาลที่ดีครับพี่น้องก็เป็นคำสารภาพนะของนักบุญออกุสตินท่านก็พูดออกมาจากใจจริงส่วนลึกของจิตใจของท่านเมื่อท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นสังฆราชเป็นนายชุมพบาลบทอ่านวันนี้นะบทเทศของนักบุญออกุสตินวันนี้ก็เป็นบทเทศที่ดีมากนะที่สำหรับพวกเราซึ่งเป็นพระสังฆราชเนี่ยนะครับแล้วว่าเป็นพระสงฆ์ก็ตามเนี่ยนะเป็นชุมพบาลเนี่ย ก็มีหน้าที่นะมีตำแหน่งมีสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงเรียกและเลือกให้เราทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่การเป็นชุมพบาลหรือว่าเป็นสังฆราชเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาซึ่งความสะดวกสบายชื่อเสียงเกียรติยศไม่ใช่นะยิ่งเป็นใหญ่นะยิ่งต้องเป็นผู้น้อยยิ่งเป็นใหญ่ต้องเป็นผู้ที่พร้อมที่จะให้บริการรับใช้คนอื่นนะครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องในสิ่งที่ถูกต้องอะไรผิดก็ต้องกล้าที่จะบอกที่จะเตือนที่จะ สอนอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงนะพระเป็นเจ้าก็มอบให้กับเราที่ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นนายชุมพบาลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเราก็พยายามนะครับแน่นอนที่สุดอาจจะถูกใจไม่ถูกใจเราก็อยู่ในพระศาสนจักรนะสังฆราชบางท่านพระสงฆ์บางองค์ก็อาจไม่ถูกใจเรานิสัยก็บางทีเราไม่ชอบเราไม่ค่อยอยากจะสนทนาวิสาสะอะไรต่างๆนะก็มีนะในโลกนี้ไม่ใช่ในประเทศเราเท่านั้นนะแต่ในพระศาสนาจักรเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องตรงนี้สำหรับ พวกเราซึ่งเป็น สัปบุรุษเนี่ยเป็นคริสตชนเนี่ยเป็นฝูงชุมมาเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ช่วยเหลือดูแลร่วมมือและก้าวไปด้วยกันนะพระสันตะปาปฟรานซิสก็ได้เริ่มไว้แล้วในสังคายนาที่บอกก้าวไปด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ก้าวไปด้วยกันและในรูปนั้นเราก็เห็นมีเดินเป็นกลุ่มแล้วมีพระสังฆราชอยู่ตรงกลางไม่ได้นำหน้านะอยู่ตรงกลางหมายความว่า ร่วมกันร่วมมือกันฟังกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะ สังฆราชก็มีหน้าที่พระสงฆ์ก็มีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องสัปบุรุษพี่น้องสัปบุรุษก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือแล้วก็ร่วมมือกับ บรรดาพระสังฆราชอะไรที่ไม่ถูกต้องเราก็มีสิทธิ์ที่จะบอกที่จะ พูดคุยแต่ว่าพูดคุยและบอกกันด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่บรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์ก็เหมือนกันเราจะไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่ว่าฉันเป็นสังฆราชฉันเป็นพระสงฆ์ละเพราะฉะนั้นตรงนี้พวกเธอต้องเชื่อฟังต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นตามที่ฉันบอกทุกอย่างก็คงไม่ใช่แหละสมัยนี้ก็ต้องก้าวไปด้วยกันต้องฟังกันด้วยเหตุด้วยผลโดยอาศัยพระพรของพระเป็นเจ้านะครับ เพราะนั้นเขาบอกว่ายิ่งเป็นผู้นำเนี่ยยิ่งเป็นหัวหน้าเนี่ยต้องยิ่งสุภาพและก็ต้องยิ่งยอมรับในความต่ำต้อยในข้อบกพร่องของตนเองและก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงนะครับขอให้เราทุกคนนั้นได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีว่าจะเป็นชุมพบาลหรือว่าจะเป็นฝูงแกะอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้เราได้ใช้ชีวิตนั้นตามพระประสงค์ของพระองค์เสมอ ขอพระเป็นเจ้าพระทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด